สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เข้าสวนกันเนาะครับนะผมสิพามาเก็บ ผักหวานครับเพื่อนๆเบิ้ง นะในสวนเนี่ยมีต้นผักหวานนะครับผมก็เตรียม <laughs> กะละมังมาแล้วครับไปเก็บ เบิ้งดูครับเดี๋ยวเบิ้งก้อนนี่ เอานะ ยอดออกเลยครับนะฮะ ทิ้งไว้บ่หลายมือนะครับนี่ยอดนะฮะกำลังพอดีกำลังหัวหัวงามๆอันนี้ก็กำลังจะออกครับยอดอันนี้ก็กำลังจะออก นะฮะ แต่ว่าก็รออีกหลายมืออยู่นะฮะรออีกหลายมือ เนี่ยกำลังออกนะฮะเดี๋ยวพาชมก่อนเนาะ นี่ นี่เก็บได้แล้วครับนี่ นี่ เก็บได้แล้วนี่นี่นี่ครับนี่เก็บได้ นะพี่น้องนะครับ เก็บได้นะครับ ก็ถือว่ามีพอสมควรอยู่ครับก็บ่หลายปานใดแต่ว่าก็มีพอได้เก็บกินนี่ นี่ฮะนี่ก็ได้แล้วนี่นี่นี่ก็ได้แล้ว นะครับพี่น้องครับนะ เบิ่งเบิ่งชัดๆนะฮะ นี่ นี่ก็ได้นะพาชมก่อนนี่ได้ มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับใกล้ๆกันนี่นะฮะ นี่ฮะ นี่นะฮะ ใบก็ได้แล้วครับได้แล้วนี่ใบอ่อนๆนะฮะ ยอดอ่อนๆนี่ครับ นี่อ่อนๆนี่ได้แล้วนี่อ่อนๆนะครับ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วจ้า นะฮะ ขันปล่อยไว้นะครับ ขันปล่อยไว้มันก็สิสิแก่ครับนี่สิแก่ครับนี่นี่ได้แล้ว นะเพื่อนๆนี่เทิงนี่ได้แล้วครับขันปล่อยไว้ก็สิแก่นะครับ นะฮะก็พอพอได้แกงครับพอได้แกงอยู่ ต้องดูยอดเขานะครับ พอได้แกงครับพอได้แกงนะครับ เอามา เก็บสักหน่อยหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะเก็บเอาต้นน้อยๆก่อนต้นเตี้ยๆก่อนนะ นะต้นข้างล่างก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ นะต้นนี้ก่อนนี่ เก็บนี่ นะครับ ได้ยอด เก็บนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ เก็บนำกันเด้อ นะ เก็บนำกัน เก็บนำกันเด้อครับเด้อนะ ครับก็นี่แหละ นะครับ พอได้อยู่ครับได้อยู่ได้กินอยู่นี่ยอด พอได้อยู่ครับ พอได้พอได้พอได้ นะครับ นี่เดี๋ยวก่อนเก็บไปเรื่อยๆ ยอดของเขาก็ เริ่มน้อยลงแล้วครับนะเริ่มน้อยลงเพราะอะไรล่ะเก็บผมเก็บไปหลายรอบแล้วนะ เก็บไปหลายรอบแล้วนี่นะฮะ เบิ่งยอดเขานะฮะ นะครับเก็บไปหลายรอบแล้วครับ ก็รอบนี้ก็คงจะเป็นรอบสุดสุดท้ายนะครับเพราะว่าฝนฝนตกลงมาแล้วเขาก็ ก็เริ่มที่ ที่หยุดนะครับใบเขาก็เริ่มแก่เร็วแก่เร็วนะครับ แก่เร็วครับ แก่เร็วนะฮะ นะฮะ ก็ได้ประมาณนี้ครับนะตัวนี้นะครับ นะฮะ ก็ ครับเบิ่งมาก นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ เห็นคักๆเห็นชัดๆนะครับตัวนี้ ก็เก็บ เก็บเอานะฮะเก็บกินไปเรื่อยๆครับ มีมากมีน้อยเท่าใดก็ได้ครับผักหวานแกงใส่หยังก็อร่อยแกงใส่ปลากระป๋องก็แซ่บ แกงใส่ปลาย่างก็แซ่บครับนะแล้วแต่แม่บ้านเราสิเฮ็ดนะเก็บให้แล้วนะครับ ก็ได้ละครับก็พอได้แกงแล้วครับนะครับ นะครับเดี๋ยวอีกต้นหนึ่งผมจะเก็บครับขอบคุณทุกการรับชมครับขอบคุณหลายๆนะผมพามาเบิ่ง นะฮะเดี๋ยวเวลาแกงเดี๋ยวผมสิ ติดตามรับชมต่อแล้วครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับที่รับชมครับ